ไอ้เติ้ล ใช่ดีว่ามึงไม่เล่นโทรศัพท์ไหมมันใช่เวลาหรือเปล่า
ผมหาข้อมูลอยู่ครับ
ข้อมูลอะไร ผมสั่งครูแล้วเหรอผมสั่งครูตอนไหนผมสั่งเมื่อไหร่
อิสเกะมาซึเกะ
แต่แม่มึงอะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
ทำไมเขาแปลกอะวันนี้
ใจเย็นดีเนาะ
ดูคนละคนเลยอ่ะ
วันนี้เราทุกคนเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจสอนกันนะครับทุกคนจะได้ความรู้กลับไป
ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราจะเริ่มกันด้วยเรื่องสื่อสารทั้งหมดก่อน
ดู smart เนาะ
เรื่องสื่อสารทั้งหมดมีกี่ประเภทครับทุกคน เติ้ล
อ๋อครับดีสวัสดีครับอาจารย์
ทำไมเพิ่งมา
อ๋อพอดีตื่นสายนิดหน่อยครับ
คาบนี้กี่โมง
บ่ายสองครับบ่ายสอง
บ่ายสองมึงเพิ่งตื่นเหรอฮะ
เอ้า
นอนจนซ้อมตายจะเรียนไหมหนังสือ
ก็มาแล้วนี่ไง
ผมมาสายไง
อาจารย์ไม่ใช่พ่อผมนะ
พูดอะไรนะ
แต่จริงอาจารย์ใจเย็น
เฮ้ยมาอีกแล้วปลุกอาจารย์อีกแล้ว
พูดอะไร ฮะเป็นใคร
อาจารย์
แล้วคุณพ่อมึงได้ไงพูดมาได้ไง
เมื่อเช้าก็ยังดีๆอยู่เลย
มันเรียนบ่ายสองมันก็คือต้องมาก่อนคนอื่นก็มานั่งรอมึงเข้าใจเปล่า
แล้วทำไมไม่สอนแม่งก่อนเลยล่ะ กูไม่ได้ทำกันบ้านมา ชีตก็ไม่ใช่ชีตกูพรุ่งนี้
ไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ทำอะไร
ผมพูดกับเพื่อนว่ากูไม่ได้ทำกันบ้านมา
เดี๋ยวเลิกเรียนก่อนเอาเรียนมาพูดเรื่องอะไรเมื่อกี้ สารกี่อย่าง
การสื่อสารค่ะ
กี่ประเภท
คือมีสองค่ะ
อิสเกะมาซึกะมาสวัสสเกะมาซึกะสมาลวัสกะ
ไอ้เติ้ล ใช่ดีว่ามึงไม่เล่นโทรศัพท์ไหมมันใช่เวลาหรือเปล่า
ผมหาข้อมูลอยู่ครับ
ข้อมูลอะไร ผมสั่งครูแล้วเหรอผมสั่งครูตอนไหนผมสั่งเมื่อไหร่
อิสเกะมาซึกะ
แต่แม่มึงอะ
เติ้ลทำไมแกไม่ตั้งใจเรียนวะ
กูส่งตัวเองเรียนอ่ะค่าเทอมกูออกเอง
กูต้องเข้าใจมึงเหรอ
กูจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็เรื่องของกู
อาจารย์ ถือว่าพี่ขอใจเย็น ถือว่าพี่ขอ
ปืนใหญ่
ใจเย็นนะ
แล้ววิชานี้เติ้ล
มึงติด F อย่าให้มึงติด F จะไม่ให้มึงผ่านก้อยว่าไงลูก
จริงค่ะคุณอาจารย์
ก้อยคิดว่ามันถูกและดีเลยใช่ไหม
ดีที่สุดแล้วค่ะอาจารย์
ขอบคุณมากนะก้อยนะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ไปนั่งที่ไปลูกไป
ได้ค่ะอาจารย์
ไป เติ้ลนั่งนะลูก
โอเคโอเค
ลูก
ก้อย แกรู้ได้ไงอะว่าใช้วิธีนี้เราได้ผลอะ
ดูสิทุกคนไอ้เติ้ลอะตั้งใจเรียนไม่หยุดเลยอะ
ก็ฉันน่ะโดนประจำเวลากลับบ้านนะสิ วิธีนี้แหละ
ลูกป้า ได้ใบปริญญาตั้ง2 ใบ น้องเติ้ล ได้มาสักใบหรือยัง
2 2 2 4
ลูกป้า ได้ทุนไปเรียนต่อที่ปารีสด้วย ลูกเติ้ล เคยผ่านสุพรรณบ้างยัง
แสดงว่าถ้าเกิดมีป้าข้างบ้านมาขิงแบบเนี้ย พวกเราก็จะตั้งใจเรียนใช่ป่ะ
เออใช่จริงจริง
ฉันเริ่มเห็นประโยชน์แล้วนะ ที่มีป้าข้างบ้านชอบอวดลูกรวยเนี่ย
ลูกป้า ทำงานที่โรงพยาบาลอีก2 เดือนน่าจะได้เป็นผอ.โรงพยาบาล
เฮ้ยกูเคยเป็นแต่คนไข้ไอ้เหี้ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า